อ่าโอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ นี่ก็มาอยู่กับผมในรายการวีฟทีวีนะครับวันนี้มีคนมาขอบอกว่าบอกให้สอนโหลดเกม Inazuma Eleven Go นะครับ อ่ะอันดับแรกคุณเข้าไปใน Play Store นะครับ ให้พิมพ์ไปว่า เอ่อ D R A S T I C นะครับ มันเป็นเอ่อแอปอะไรไม่รู้นะครับ มันไม่ใช่ พี พี นะครับ ให้กดติดตั้งไปเลยนะครับ แต่ผมขอไม่ติดตั้งครับ ผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ โอเค พอดาวน์โหลดนี้เสร็จมาปุ๊บนะครับ ก็ให้เข้าแอป แฮปพิชิก นะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิ้งแฮปพิชิก ไว้ให้นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า Inazuma Eleven Go นะครับ อ่ะ อ่ะ ให้คุณพิมพ์ตามนี้เลยนะครับ แล้วให้โหลดอันที่สามครับ อันนี้นะครับ สามร้อยสามสิบสี่ เอ็ม บี เมกะไบต์นะครับ กดดาวน์โหลดตรง เอ่อ ตรงนี้นะครับ ดาวน์โหลด พอดาวน์โหลดแล้วมันจะเป็นสีส้ม ถ้าเสร็จแล้วนะครับ ให้กดกดเข้าไปแล้วก็เข้าเล่นในเอ่อแอปที่ผมบอกไปเมื่อกี้ได้เลยนะครับ อ่า นะครับ ผมขอไม่ดาวน์โหลดนะครับ โอเค มีแค่นี้นะครับ ขอให้ทุกคนเล่นกันอย่างสนุกครับ เพราะว่าถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนะครับ ให้ไม่เข้าใจนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ